หลักสูตรที่นำรายวิชาระดับปริญญาตรี ที่นำมาจัดการเรียนการสอนล่วงหน้าให้กับนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลาย
เมื่อเข้ามาเป็นนิสิตของมหาวิทยาลัยพะเยาแล้ว น้องสามารถนำผลการเรียนที่ได้ ไปใช้ในทุกหลักสูตรของมหาวิทยาลัยพะเยา
นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย
ให้น้องๆค้นหาตนเองก่อนเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีของมหาวิทยาลัยพะเยา
ปรับพื้นฐานการเรียนรู้ด้วยตนเอง เพื่อเตรียมความพร้อมในระดับปริญญาตรี
น้องๆ สามารถวางแผนการเรียนแล้วจะช่วยให้เรียนจบในระดับปริญญาตรีได้เร็วยิ่งขึ้น
ที่สามารถเรียนออนไลน์และทบทวนบทเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา
เรียนออนไลน์ 100%ผ่านระบบ UP Academy สามารถลงทะเบียนเรียนได้ที่เว็บไซต์ academy.up.ac.th หรือสแกน QR Code ได้เลย
แล้วอย่าลืมมาลงทะเบียนเรียนกันเยอะๆนะคะ